สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ออยู่ที่ ออกจากวัดมาแล้วนะคะ หลวงตาบุญชื่นออกจากวัดมาแล้วนะคะ วัดสันธาตุนะคะ วัดสันธาตุนะคะ ตอนนี้หลวงตาท่าน เดินมาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อด้วยนะคะ จากในคลิปเจ๊อแอลกินเล่นนะคะเพื่อนๆ เจ๊อแอลกินเล่นนะคะฝากด้วยนะเต้า นะคะบรรยากาศ
กระเป๋าสะพายไว้ข้างหลังเลยครับ ยกขึ้นมาเลยครับ
หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ ไม่ต้องยกลงจับเอาขึ้นไป จับไว้จับไว้จับไว้ครับ จับไว้จับไว้นะครับ
หลวงตามมาแล้วนะคะหลวงตามมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ออด้วยสำหรับ เส้นทางการเดินทางของหลวงตาบุญชื่นนะคะหลวงตาบุญชื่นท่านเดินทางไปยัง อำเภอแม่สายนะคะ ผ่านเส้นทางโลตัสใหญ่นะคะ โลตัสใหญ่นะคะ นะคะ ก็ ฝากช่องเจ๊อแอลกินเล่นด้วยนะคะ จับน้ำด้วยค่ะจับน้ำด้วยค่ะ นะคะ โอ้อย่างว่าห้องกัน
สองมือเลยแม่สองมือจับประเคนของพระสองมือจับ
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะท่านเดินทางจากริกธุดงค์มาจากจังหวัดนครพนมเพื่อ ที่จะเดินทางต่อ จาริกธุดงค์ต่อไปนะคะ หลวงตาใจดีมากเลยค่ะ จอดรถเดี๋ยวจับนะเจ้าสมาร์ท นะคะ เอ้ยอุ้ยสะดุ้ง โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออนด้วยนะคะ จับเลยเต้าอย่าดีก้มนะเต้าบดีก้มเนอะ บริก้มนะเจ้า คนเอามาขาย
ลูกติดใช่ไหม